เคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องกีตาร์ Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม มายคราฟ กันอีกเช่นเคย ใครเอาดินมาเนี่ย เก็บดินก่อน
จะไปอยู่เฉย
ดินเอามาทำไมไม่รู้ นะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า ผมก็มี mod เนี่ย เป็นพวก mod เฟอร์นิเจอร์เป็นพวก mod spider นะ เนี่ยเป็นพวก mod อเวนเจอร์ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดนี้ดู ตึ๊บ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 นี่อย่างเท่เลย
วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วด้วย ดึงโดดสูง
กระทุ่ง
นี่โดดสูงกว่าตัวนี้โดดสูงกว่านะ ตัวนี้จะโดดสูงกว่าตัวอื่นนะ ตัวอื่นจะตัวเท่า ถึงอย่างนี้ อ่ะ นี่ผมลงวัดลัคกี้บ็อกมาด้วย เนี่ยมันจะสมได้อะไรอ่ะ ได้หิน
ทำไม
อุ้ยได้ไก่ไก่นี่ อันนี้จะตายเลย เป็นกากไก่ไก่ โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ตัดกระปุกนู้นเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน โอเคไป มันจะมีค้อนทอด้วย แล้วผมยังไม่เคยใส่ชุดทอเลย ผมไม่เคยใส่ชุดทอ ผีไม่เจ็บเข้า ผีไม่เจ็บจะเล่นเกาตันเลย โอเค มีอะไรบ้าง เอ่อ เนี่ยค้อนทอ นี่คือค้อนทอ ผมไปลงหมดค้อนมาด้วยแต่ไม่ใช่ค้อนทอแท้ๆนะ ค้อนทอแท้ๆมันจะเป็นแบบนี้อ่านี่ก็ ขวานเอามาทำไมไม่รู้ ตัดไม้เหรอ เอามาตัดไม้นะแต่ว่ามันไม่ได้ นี่ ผมก็ลงมาทุกคนละเนี่ยก็เกือบครบนะแต่ไม่ครบเท่าไหร่ ไม่แค่นี้ หมายถึงว่าเยอะนะ เยอะอยู่ ผมไปโหลดมดไอ้นี่มาเลย เป็นมดกล่องนี่ไงลัคกี้
เมื่อกี้ไฟ
เนี่ยเราเคยบอกอย่างเนี้ย
เมื่อกี้ไฟไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ตกแต่งบ้านกัน เออนี่คือทองนี่เพชรนะ บ้านที่เราจะสร้างก็จะเป็นไม้กับ ไม้ขาว อืม จริงแล้ว โอเค แต่เราจะสร้างแถวแถวตรง กลมๆนี่นะ เนี่ยเราจะสร้างแถวๆนี้ สร้างกัน ไม่ใช่ไม่ใช่นี่สร้างอย่างนี้ สร้างแบบสไตล์ที่ทุกคนพอจะเอาอยู่ได้นะ ก็แล้วแต่ว่าจะเอาสูงประมาณชั้นไหนนะ ทุกคนจะเอาสูงประมาณชั้นไหนก็อะไร อะไรชุบ อะไรชุบ ทุกคนจะเอาแบบไม้แบบไหน ผมจะเอาไม้แบบนี้
ตูตู ตูตู
โอเค อันนี้ผมพยายามที่จะทำให้มันสวยนะแต่ไม่สวยเท่าไหร่แต่สวย อยู่ เดี๋ยวผมจะตกแต่งบ้านด้วยนี่เลยมีสีเพชรสีทองด้วยนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเอาเหล็กกับ เพชรมาแล้วเนี่ย ทุกคนก็เอาไปคราฟได้นะแต่ว่าไม่ใช่ไมค์คราฟของแท้แท้ๆนะ อันนี้แบบไมค์คราฟเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะว่ามันเป็นรูปแบบไหน นี่มันจะเป็นรูปแบบเนี้ย อย่านะที่ผมเล่นอยู่จะเป็นรูปแบบนี้ โอเคเรามาสร้างบ้านกันต่อนะครับ
พี่จะอยากวิ่งเร็วพี่จะอยากวิ่งเร็ว
โอเค ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค เราก็สร้างไปเรื่อยๆนะ จนกว่าทุกคนจะหยุดสร้าง ที่มันสูงเกินไป ที่ว่าไม่สูงเกิน ถึงไม่สูงเกินเนาะ แล้วก็ทุกคนจะเอาหลังคาสีอะไรก็ได้ผมส่วนผมจะเอาเป็นเหมือนกำแพงเลย แบบเท่ๆหน่อย เดี๋ยวผมจะทำกล่องด้วย ความสวยงามเนาะ โอเค จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 เอ้ย ชึบชึบ ต้องผมใส่ชุดอะไรอยู่นะ เอาชุดทอยอยู่ เอาไม่ใส่ละ ขี้เกียจใส่อ่ะ
ดีนะ ฉันจะพูดเลยนะ
เดปู เดปูเดปูเดปูเด เดปูเดปูเดปูเดเดเดปู หาไม่เจอ หาไม่เจอเดปู
ไหนปู
เดปูหาไม่เจอ
น่ะ
โอเคเจอละ
ปู อืม โอ้โหใหญ่
เอ่ม สร้างก่อน คือโอเคตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะ เราก็จะเอาไม้นี้เป็นบล็อกเพชร
สีบ้าง
อะไร ซูเปอร์แมนด้วยเหรอไหน โอ้ทุกคนมีซูเปอร์แมนด้วยนะผมจำได้ ไหนอ่ะ ไหนเงี้ยวซูเปอร์แมนนุน ไหนเจ้าซูเปอร์แมนหนูอยู่ไหนเงี้ยวอ่ะ ซูเปอร์แมนของหนูอยู่ไหนเงี้ยวอ่ะ นี่มันจะอยู่ข้างบนเนี่ย มันจะอยู่ริมริม เดี๋ยวมันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ ถ้าที่ผมเดานะ อ่ะนี่ไงผมเจอละนี่ไง ไป อ้าว
แล้ว จุด
โอเค นี่
โอ้ ไปตาโอ้มันจะพูดมันเราทุกเหมือนกัน
กับตันสีจะครับอย่าพูดนะ อย่าพูด โอเคแล้วก็วาง ของผมจะเป็นพื้นแบบหินนะ พื้นของเจ้าหินโง่
อืม
เราก็จะ
อืม
เนี่ยคือผมจะมีพวก
อืม ตัก
กัปตันการอัปกิจมันได้เงินนะ เออเออนี่ไง
โอ้ย
น่ามีโคมไฟด้วย
อุ้ย
ตันการอัปกิจมันได้เงินนะ
ตา นะ เดี๋ยวตา
อะไร ผมไปเอฟเฟกต์เสียงตดมาด้วย
อื
ผมไม่รู้ว่าผมไปกดตรงไหนมันก็เลยมีเสียงตดด้วย
ม
เอ่ม
อู้ ดีบ้า นี่
ก็มี
จะไปเยอะดี
โคม
มันจะดีตัวจะไปเยอะดี
ใช่แล้ว ก่อนมันจะมีชุดแบ็คเพนเทอร์ด้วย ไม่อเวนเจอร์มันมีชุดแบ็คเพนเทอร์ด้วย
นั่นอ่ะ
มันจะอยู่ตรงนี้ไง ก็ไรเดอร์ก็มีนะทุกคนเนี่ย
น่าจะจะมองไม่เห็นอ่ะ ไปเตอร์อยู่นี่กัน
จึ๊บจึ๊บ
อีเวตเตอร์อยู่นี่แต่ไหม
อ๋อ
จะไปน้ำนำการด้วยเป็นเตอร์บอกไปนี่
เดี๋ยวผมก็จะ ไหนแล้วเตียงนี่ไง
ใช่ ใช่ใช่
กับนี้
จี จี
นี่มัน
ไอ้ม่วงเอ้า
ช่วงนี้มันมีโควิดนะ ช่วงนี้มันมีโควิดนะทุกคน
ตี
ผมก็ต้องนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้านนะ
เป็นไง
ไม่ออกไปไหนนะทุกคนอย่าออกไปไหนนะ
จะออก
วันนี้โควิดนะ
ออก จะออกนี่
ถ้าทุกคนออกก็จะติดโควิดเลยนะ โควิดเป็น
ว้าวจุดเตอร์
ผมจะเล่าตัวอย่างให้ฟัง โควิดมันเป็นพิษร้ายแรงใช่ไหม
ใช่
เราก็ต้องแบบอยู่บ้านนะ
ใช่
อยู่บ้านเล่นเกม
ใช่
นะ ประมาณนั้นแหละ เราก็มาตกแต่งบ้านกัน
โอ้ ย กีตาร์
โอเคพวกนี้
คล้ายๆดีดีเหมือนกันนะ
โอ้มืดละ อุ้ยอะไรอะ เป็นบล็อกอย่างนี้ ผมก็จะวางไป ผมต้องเอาเครื่องครัวมาก่อน นี่กับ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 
โอ้ย
นี่กับนี่ กับนี่
นี่
แล้วก็นี่ด้วยนะครับทุกคน
กีตาร์มีกีตาร์ด้วยนะ โอ้
เอ่อมันต้องมีอะไรบ้างที่จะนี่ไงอ่ะ จึ๊บปูอ่ะ มันปาหันไปทางไหน มันปาหันมาทางนี้ อ้อลืมไป ไม่วางตรงนี้
โอ้
วางตรงนี้
โอ้
แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็น
ว้าว
นี่
กีตาร์
ก็ได้อยู่ ตันให้ผีไม่ได้ผม
กีตาร์
ตันเลย
มันมีจุดนี้กัน
ใช่ แต่ว่า ที่ดังดังได้ไหม ที่ชาติเก็บ โอ้ มีทุกชุดเลย โอเค เราก็จะเอาตัวเซมี่มา มืดละทุกคน เอาแล้วทุกคน เอาแล้วไง มืดแล้ว จึ๊บนี่ก็สวยอยู่ เอ๊ะ ทำอย่างนี้ก็อย่างนี้ อาเค้กก็ได้ เออมันนี่ทำยัง ได้ทำแล้วนี่นี่นี่เหลือแต่นี่ที่ยังไม่ได้ทำ
ตรง อืม
แล้วก็
อืม อ๋อ น้ำคาเลย
ผมจะทำอย่างนี้
ไม่ต้องไม่เก่ง
หาบล็อกนี่
ไม่เอา
แล้วก็นี่
อยากกีตาร์
โอเคได้นะ
อยากกีตาร์
เช็คเครื่องครัวผมได้อยู่
อยากกีตาร์
ต่อไปก็
อยากกีตาร์ อยากกีตาร์ อืม มันมีถ้าไปได้ดีเยอะเหมือนกันนะ
อย่างนี้เลยกันแล้วก็
อ๋อ
นี่
โอ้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 
ชืบ
โอ้
เออ มันน่าจะได้อยู่นะบ้านผมเนี่ย บ้านผมผมจะสไตล์แบบเท่ๆหน่อย
ว้าวตัวนี้เทพ
ๆมีจานด้วยนะ
กีตาร์
มีจานด้วยทุกคน
ตา
ผมเอาไว้ดูอยู่ไหนล่ะนี่นี่ นี่
กีตาร์นี่
จานแหละ
กีตาร์ไปดูนี่กัน
ต่อไปผมก็จะทำห้องน้ำด้วยนะ
กีตาร์
ก็ห้องน้ำผมก็จะประมาณนี้
ไปนี่ ไป
นั่นนะตัว เดี๋ยวผมใส่ชุดสไปเดอร์ดีกว่า
มันจะไปอันนี้
มันใส่อันนั้นแหละ ผมจะใส่อันนี้ จึ๊บ รองเท้าของมันก็จะนี่ นี่นี่นี่ ว้าวอย่างเท่เลยชุดสไปเดอร์นี้
ทีไม่ได้
มันจะแบบห้องน้ำผมจะอยู่ตรงประตูตรงนี้เลย
โอ้ยยังมืดเลยนะ
อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ
มันยังมืดนะ
ประตูห้องน้ำผม
ยังมืดเลยนะบอกไป นี่เลย
จบ
ป้า แต่ว่า
แล้วก็ทำนี่ด้วยนี่ นี่
ก็วางตัวกันนะ ดู ว่าจะแบบนี้
พื้นของห้องน้ำของผมก็จะเป็นไม้ ดีกว่าไหม
ดี
ดีกว่านะ
ดี
งั้น ทำใหญ่ๆเล็กๆก็พอละ แต่ทำประมาณเนี้ย ได้นะประมาณนี้
อร่อย
ผมว่าผมไปนอนก่อนดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมจะมาทำต่อ
โอเคใช่แล้ว โอเค
ผมจะนอนก่อน
นี่
อีก
นี่ นี่นี่ไปกินข้าวเลย
โอเค
อยู่นี่
จึ๊บจึ๊บ อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็เป็นเพชร กับทอง ชึบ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  ชึบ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  ชึบ เออทำอย่างนี้
ไอ้ปะอุเตไอ้คิวกุกา
แบบ เต
ไอ้ตีติดคุย
กับผีจะ ผีไม่ได้แล้ว
หัว
ตันผีไม่ได้ไล่วันนะวันนี้ก็ตัน
ออกก็ออกทีนะ
ก็กับตันห้ามกวนเพลงไงทำถ้าตันไม่กวนนั่นก็จะไม่ทำกับตันขนาดเดียว
โอเกมไม่ควรจะตา
กัปตันห้ามพูดเลย มันไม่ให้กัปตันพูด
โอเค
ทำอย่างนี้แล้วกันนะทุกคน ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไร ไม่ทำละ นี่ก็จะเป็นตัวน้องน้ำของผมนะครับทุกคน
ไม่งานงานงาน ติดติด เราติดเราติด
ก็จะทำแบบสวยๆแล้วกัน
อ๋อ
นี่ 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 ได้อยู่แล้วก็โอ้ขี้ด้วย ทำไมนะไม่ยัง อะไร
ที่ จุด จะได้ไม่ดู
เดี๋ยวมันก็ออกแม่ถ้าตัน
ถ้าจุดได้ไม่ดูเหรอ
ถ้าตันก็ตีแล้วมันก็จะออก
นี่ ข้าจะว่าไม่ตอง
ผมทำอย่างนี้แล้วกันนะ
ข้าจะว่าไม่ถูก
ช่างช่างช่างมันช่างมันช่างมัน เอาไปก่อน ผมไม่อยากทำอย่างนี้แล้ว
จุดจุดปื
อีกต่อไป
อ่า
ปึ๊บทำอย่างนี้
อืมจะไปจะเที่ยง
ทำ เฮ้ย
อ๋อ
อย่า
อ๋อ อืม
อืมไงอ่ะ
เรา
โอเค อืมทำ ทำอย่างนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้
จะเปิดประตูนี้ดิตุ่ม
ยังไม่ได้ งั้นทำนี่แล้วกัน
มันจะไปเล่น
นี่โอเค
อะไร
ได้อยู่นี่ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ที่อาบน้ำที่เอาไว้รดหัวทุกคนเลยฝักบัว
มันแน่นะ
ใช่ บัว
มันแน่นะ
ตั้งไว้ตรงนี้
ทำไมข้ามันแน่
อืม ไม่เป็นอะไรอ่ะ ของยุคพันปีไดโนเสาร์ อ้าว เอาทำไมฝั่งนั้นมันกลายเป็นประตู นี่
แดง
ก็ได้อยู่ หลังคาเดี๋ยวผมค่อยทำ
ตะปา
เอาผมเจอชุดเดอะฮักด้วยเมื่อกี้ไหนล่ะ
ไปทำ
นี่ไง
ไปทำบนอ่ะ
เออเอ๊ะอ้าว เข้ามาผิดแบบเหรอ ไม่ใช่ดิ เข้ามาตรงแบบนี้เหรอ นี่ นี่คืออะไร
กีตาร์
นี่คืออะไรท่อห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำ
มันคืออะไร
โอ้ย
มันคือเส้นเลือด
จ้า
อู้
จ้า
อู้
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
กีตาร์ นี่มันมีตัวนี้ไว้กันนะ
เอ๊ะเนี่ย
กีตาร์ กีตาร์
ไม่ใช่
กีตาร์
ไม่ใช่
กีตาร์
ไม่ใช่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 
มันมีตัวนี้กันนะ
ไม่ได้เลย
โอ้ยนั่นนำคาเลยนี่ ก็นำคาเลยนี่
ทำไว้ด้วยหลังคา ชึบทำห้องน้ำด้วย ห้องน้ำก็จะสวยนิดนึงนะ ปึ๊บโอเคอย่างนี้ได้นะ
ก็จะถูกดูก็จะถูกดู
โอเคค่ะได้
อื
ต่อไปก็ทำเริ่มจากประตูก่อนประตู
มจะ เด็ดไอ้วะ เออนะมันไม่เออ
ประตูบ้านผมจะเอาเป็นแบบนี้ ดีไหมถ้าไม่เอาดีแบบนี้ แล้ว
ไม่เล่นนะ
ก็ห้องน้ำแบบนี้
อ่ะ
แล้วก็โคมไฟ แบบ
มันรำคาญอยู่นี่
นี้ ทำไฟอย่างนี้ เอ้ย ไฟวางเนี่ย
กูกลัว
บุญจราจร
กลัว
ไม่เหลือแล้วนี่
กลัวนะ
ไม่นานรับรองแฮะ
กลัว กลัวนะ
อย่างนี้
กลัวนะ
ไม่ได้
กลัวนะ
อย่างนี้
กลัวนะ
ไม่ได้
กลัวนะ
อย่างนี้ ได้
โอ้
เออ นี่อะไรเนี่ย
โอ้
ใครมันมาสร้างอะไรแถวนี้ บ้านพังมันเลย
อืม
โอ้กัปตันผีไม่แล้วด้วยผีจะไปฟ้องแม่ ผีจะไปฟ้องแม่
เออต้องเป็นพ่อนะ จะจะโปรเดน ที่ ที่
<sighs>
อื
เอาเพชรไปไว้ข้างนอกก่อน
ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จึ๊บ
เป็นไง
แล้วก็
ตีกระดูกทุกแล้ว
เอ้ย
เอา ไม่ขุดเดี๋ยวมันจะไปเยอะดิ
เอาพายมา
ไปดีดีดี
จึ๊บโอเคสวยนะสวยสวย
อืม
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
นี่
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
หนึ่ง
กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
โอเค
ด้วยนะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย